มาของกันนะ
นี่ครับจบแล้ว
นี่ขอครับพี่น้องครับ FC ผู้ติดตามเสียงเมืองไพ่เดอะซีรีส์ของพ่อฮีโน่ครับ มื้อนี้กินข้าวแลง มีหนึ่งปลาลวกผักตำแจ่ว แล้วก็มีลูกชิ้นมีหยังหลายอย่างอยู่ กินง่ายๆครับ จะสิกินอิหยัง กินได้ก็ซ้ำเก่าเมื่อหลังมาก็จะสิกินหยังคือเก่า กินได้มันง่ายๆนี่กินต้มปลากินหนึ่งปลาไปจังซี่ มันยังกินแลงเนาะทางบ้านเนาะ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเอาเบาข้ามมาไหนเบาข้าม
ครับก็มีนึ่งปลานะครับ แล้วก็มีน้ำชาหน่อยหนึ่งนะครับ พอได้
<laughs> น้ำซ่า
หายเหนื่อยครับ
น้ำซ่ากับเส้นน้ำแข็งน้ำหมดเด้
<chuckles>
อุซเล่
ครับผม
อุซเล่นี่เป็นกุ๊กครับสิเฮ็ดมักเฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหารนี่ดีแม่นบ่เฮ็ดก็ต้องใส่เราเฮ็ดคือเก่า มีบ่ได้เฮ็ดจำเป็นเราก็เลยต้องได้เฮ็ดนะ
อืม
แต่ว่าก็แซ่บอยู่เดะล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แซ่บอยู่
เชฟมือหนึ่ง
โอ้ถาม
เชฟมือหนึ่งของสตู
อย่าลืมเด้อ วันที่15เมษายนเนาะเราบ่ได้โพสต์งาน
แมน
ก็พอได้พักผ่อนครับพี่น้องครับพักผ่อนไปนำก็สงกรานต์มานำก็อยู่กับครอบครัวไปนำแหน่ พาลูกพาเมียไปเที่ยวเด้อ พ่อใหญ่โน่ก็คือกันก็สิเตรียมงาน อยู่บ้านแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวแหน่พักผ่อนแหน่ ให้เซาเมื่อยจักมื้อจักวังจักคราวแหน่ มี FC มีผู้ติดตามหลายคนเข้ามาทักอยู่มาตำหนิอยู่ว่า มื้อนั้นก็บ่ได้ฟังอีกแล้วเนาะอุตส่าห์ตามมาเท่านั้นเอาตามมาเท่านี้ ก็เป็นธรรมดาแหละครับแนวเบิ่งฟรีเนาะแม่นบ่ เบิ่งฟรีนี่ก็อดเอาแน่นั่นล่ะ เป็นจั่งขี้ถี่มักม่วนหลาย บางเทื่อน่ะกดไลค์ให้บ่คนเบิ่ง70,000 80,000บางคลิปคนเบิ่งเป็นแสนคนกดไลค์2,000แต่ว่าเบิ่งยอดเบิ่งกับยอดกดไลค์กับยอด Subscribe ต่างๆก็ มันบ่ balance กันแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เว้าหยอกซื่อๆเด้ออย่าเครียดเด้อล่ะ อย่าเครียดเด้อ เออ
เว้าบรรยากาศบ่ครับ
เออบอกบรรยากาศ
<laughs>
เราโซเลียเนาะ มาได้กินข้าวนำกันครับแลงนี่กันจังซี่ล่ะ
มาครับมาซุ่มแซวกันยามมื้อแลง
ครับ
แซ่บๆ
มาเด้อมาเด้อ